แน็กชาลีค่ะ เสียงปรบมือค่ะ อันนี้
เฮ้ยไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยอะนี่ใครอะ
นี่ เฮ้ยใครอะเอ๊ะ
เฮ้ยใครอะ
ใครกันเนี่ย
จำไม่ได้เลยอะ
นี่ชาลีเหรอดีใจ
เฮ้ยจำไม่ได้จริงว่ะ
คือ
เปลี่ยนไปมากเลย
ต้อง
นี่คุณไปเจอเขาตรงไหนคะเนี่ย
คือเจออยู่แถวๆบ่อน้ำค่ะ
รองเท้าไม่ใส่ด้วยเหรอคะ
ตอนนี้ ก่อนหน้านี้เป็นเจ้าของบ่อ
กางเกงเปลี่ยนด้วย
ตอนนี้เป็นเด็กล้างบ่อค่ะ
มีใครซื้อกางเกงใหม่ให้เขาได้ไหมคะเนี่ย
ได้ข่าวว่าใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย
ไหนก็
ใช้ไปกับเอานั่งก่อนนั่งก่อนน้อง
ตรงนี้
นั่งก่อนค่ะน้องแน็ก
สวัสดีครับ
อ่ะ
ผมก็พยายามไม่เครียดนะแต่มันก็คือผมคิดว่ามันเป็นความผิดพลาดที่ว่าถ้าได้มาสอนทุกคนก็น่าจะเป็นอะไรที่ดี
ช่วงนี้เอางี้ก่อนถามว่าช่วงนี้ทำอะไรบ้างคะช่วงนี้ เห็นคนเจอแถวๆข้างๆบ่อนี่คือล้างบ่อจริงๆไหมคะ
ไม่คือเราเสียดาย
เสียดายอะไรคะ
ที่เราคิดว่าเราจะแบบ ดูแลมันได้นานนะ บ่งบอกอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายพอไม่ได้เราก็ต้องยอมรับความจริงครับเพื่อน
ก็คือเหมือนแบบมาถึงวันวันหนึ่งเราเอ๊ะ มันไปไม่ไหวแล้วก็เลย
ครับ
ก็ต้องยอมเนาะ
ก็ มัน ทำไมมันเหมือนจริงอย่างนี้วะ
มือเรียกเอาต่อดีต่อ
ครับก็
ไม่แล้วจุดพลิกผันมันเกิดอะไรขึ้นมันทำไมถึงแบบอยู่ดีพลิกผันให้เราจากที่เป็นเจ้าของที่เป็นแบบหลายหลายไร่ขนาดเนี้ยอยู่ดีกลายมาเป็น เด็กล้าง บ่อปลาได้ไงคะ
พี่แซมครับ
พี่แซมจุดเริ่มต้นจากพี่แซม
ครับ
ค่ะพี่แซมเอาอันนี้อักษรย่อแซมแล้วกันค่ะเดี๋ยวคนเขาจะแบบมันจะแบบเดี๋ยวคนโดนฟ้องร้อง
อักษรย่ออะไรนะครับ
แซม
ตอน
ไม่อักษรย่อแซมถ้าเราพูดชื่อเราตรงๆเดี๋ยวเราโดนฟ้องค่ะเราพูดไม่ได้เราพูดอักษรย่อแซม
ฮะโอเค ได้ก็
เหมือนจะย่อ
ผมไม่เคยคิดจะลองเลยนะ
อืม
ไม่เคยคิดจะลองเลย
มันแล้วมันจะทำไมมันทำไม
เตะบอล
เออเตะบอลมันเตะบอลเออ
ชูตบาส ชูตบาสเตะบอลเหนื่อยไปหน่อย
มันเหนื่อยคราวนี้มันเกิดอาการไง
ครับ ไม่อยากทำงาน
ไม่อยากมันเริ่มล้า
อยาก ชูตบาสเตะบอลอย่างเดียว
ก็วันๆคืออยู่ดีจากวันหนึ่งที่คุณมีทุกอย่างแล้วคุณร่ำรวยแล้วคุณมีเงินอยู่ดีวันหนึ่งคุณก็
ครับ
อยากชูดบาส
ครับ ชุดไม่เลือกแล้วก็เชิญชวนคนอื่นชุดอะครับ คนอื่น
อ่ะคราวนี้ทีมงานก็มา
ใช่แต่พอเขาชุดเขาได้ดีกันหมดเลย
อ่ะชูดแล้วเบสนี่ไปทำอะไรคะก่อนหน้านี้เป็นคนคอยเปิด
ผม
sound ตอนนี้เป็นทำอะไรนะคะเบส
เขาเปลี่ยนตัวเองเป็น CEO
CEO
ครับ
อ้าวตายแต่ก่อนเปิด sound เลยเปิด sound ให้คุณ
ใช่ใช่
คอยดูของเซตฉากตอนนี้เป็นอะไรนะคะ
เป็นเขาหาวิธีจนเป็นเจ้าของบริษัทผมได้พอเขาเป็นได้ปุ๊บผมตอนแรกผมก็ยังทำงานให้เขาอยู่
เออ
แต่แป๊บๆมันก็เป็นไปไม่ได้ครับผมก็ออกมา อยู่ของผมเองอะไรเงี้ย ครับ
แล้วอยากรู้ว่าแล้ว
แป๊บนะอันนี้คือภาพในอนาคตเหรอ แม่งเอ้ยมึงรู้ป่ะ
เอ้ยพูดดีๆพูดดีๆเออครับทำไมครับ
เล่นไปกลัวไป เล่นไปกลัวไป
ไอ้ไม่เงินที่มีแบบเป็นโอ้โหหลายๆล้าน
ครับ
ขนาดนั้นมันหายไปกับอะไรคะไหนพูดหน่อยสิ
แปลงไปหมดเลยอ่ะ
มันหายไปกับอะไรคะคุณแน็ก มันทำให้คุณกลายเป็นคนล้างบ่อได้ยังไงตอนนี้ ไม่ต้องแจ้งเลขที่บัญชีตรงนี้ค่ะไม่ต้องให้ใครโอนเงินเข้ามาแล้วอยากรู้ว่าแล้ว
แป๊บนะอันนี้คือภาพในอนาคตเหรอ แม่งเอ้ยมึงรู้ป่ะ
เอ้ยพูดดีๆพูดดีๆเออครับทำไมครับ
เล่นไปกลัวไป เล่นไปกลัวไป
ไอ้ไม่เงินที่มีแบบเป็นโอ้โหหลายๆล้าน
ครับ
ขนาดนั้นมันหายไปกับอะไรคะไหนพูดหน่อยสิ
แปลงไปหมดเลยอ่ะ
มันหายไปกับอะไรคะคุณแน็ก มันทำให้คุณกลายเป็นคนล้างบ่อได้ยังไงตอนนี้ ไม่ต้องแจ้งเลขที่บัญชีตรงนี้ค่ะไม่ต้องให้ใครโอนเงินเข้ามาเพื่อ บริจาคเราไม่รับบริจาคค่ะนะคะ
แต่ผมเชื่อ ก็แต่ละที่เขาก็รับกันหมดอะ
ไม่ รับ
รวยข้ามวันเลยนะเว้ย
รายการเราไม่รับบริจาคค่ะ
024
เอากระดาษทิชชู่ไปซับน้ำตานะคะไปค่ะ วันนี้
นี่บัญชีจริงๆคุณนะเนี่ยกูก็อยากลองนะ มันถึงเวลาแล้วแหละ กับธนาคารสีเขียว0242917อีก3ตัวยังมึงพูด
ไม่
ไม่ได้
ได้ไม่ได้ พูดไม่ได้
อ่ะ แม่งเอ้ยรอก่อนรอก่อน
ทุกวันนี้ก็ไปล้างบ่อรอก่อนนะคะ
ได้
ทิชชู่
ขอบคุณครับ
ขอลองให้ใช้ทิชชู่อีกสักแผ่นได้ไหมคะว่า
ได้ฮะ
มันซับหน้าดีไหมคะหรืออะไรยังไงดีคะ
ครับผม
ลองเช็ดดูหน่อยนะคะเนี่ย ต้องขอบคุณนะคะคุมะมากนะคะที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราในช่วงสัมภาษณ์คุณแน็กนะคะในวันนี้นะคะเช็ดผมได้ถ้าคุณไม่ต้องอาบน้ำนะคะคุณแน็ก
เฮ้ย
เฮ้ยดูดีขึ้นเหมือนแบบภาพเก่าๆเริ่มย้อนกลับมา
ครับ
เหมือนภาพเก่าๆมันเริ่มย้อนกลับมาเอ๊ะ นี่เหมือนจะแบบ
นี่สไตลิสต์บอกว่าเดี๋ยวพาไปจับไปแต่งหล่อเหมือนแบบว่าจุฬาที่แบบ
เอางี้นะคะ
จะพาไปเป็นดาราเนี่ย
คือเดี๋ยว
สไตลิสต์วันนี้เรามีสไตลิสต์
วันนี้มีสไตลิสต์ชื่อดังนะคะที่เดี๋ยวเราจะมาปรับลุคคุณแน็กนะคะให้ดูกลับมาดูดีเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นสไตลิสต์นะคะเจมี่ค่ะคุณเจมี่ค่ะเชิญค่ะ
นี่ครับ นี่ครับ
ครับโทษครับครับ
พี่มีร้านเสื้อนี่ใช่ไหม
เจมี่อะคะ
พี่ก็มีร้านเสื้อ
ใช่ค่ะคือเขาดังมากแต่ตอนนี้
ใช่ครับผมรู้ตัวผมดัง
ไประดับโลกค่ะตอนนี้
สไตล์ผมถึงเป็นสไตลิสต์ได้นะฮะของผมจริง
พี่เจมมี่
น่าสงสารมากเลย
ชื่อเจมมี่อันนี้ต้องฝากตัวเขานะเพราะว่าเขาเป็นสไตลิสต์แบบระดับโลกถึงกับขั้นเดี๋ยวจะแปลงโฉมให้คุณแน็กนะคะ
ผมจะเปลี่ยนลุคให้เขากลับมาเป็นคนใหม่
ให้คนใหม่
เป็นคนใหม่
และเขาก็คือจะแบบว่า
มีความหวัง
เปลี่ยนไปเลย
แต่ก่อนผมมองนะผมต้องใช้หางตามองเลยเนี่ย
อ๋อหางตา
พอรู้สึกมันยังมีของที่จะพอไปต่อ
คุณเคยเห็นช่วงที่เขาลุ่งโรจน์คุณรู้สึกว่าไงเขาคุณกลับให้ทำให้เขากลับไปเป็นเหมือนสมัยยุครุ่งโรจน์ได้ไหมคะ
ก็ยุครุ่งโรจน์ผมก็มองว่าเป็นเด็กที่ใช้ได้
ใช้ได้
ได้
สไตล์การแต่งตัวเขาเป็นยังไงคะตอนนั้น
ตอนนั้นมันก็กล้าลองกล้าเล่นอ่ะพูดตรงๆกล้าลองกล้าเล่นแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยไอ้นี่มันอย่างน้อยมันกล้าสู้ชีวิตเว้ย
คุณก็ซับเหงื่อให้สไตลิสต์เราด้วยค่ะ กระดาษคูมะของเรานะคะ
พี่เขายังไม่แตกเลยครับ
กระดาษคูมะของเรานะคะ สามารถซับเหงื่อได้นะคะ สามารถเช็ดอะไรต่างๆได้นะคะเพราะว่าเด็กก็สามารถใช้ได้
นี่คือมึง
สินค้าดีสินค้าดีครับ
พวกมึงดึงเวลาเข้าใช่ไหมที่ว่าแต่ละคนยังทำอะไรไม่เสร็จใช่ไหม
ถูกไม่มีใครมาไงกูก็นั่งคุยไปเรื่อยๆเนี้ย
คุณพีทผมเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
ยัง
วันนี้คุณพีทไปสอบปอเอก
อ่ะโอเคนะคะงั้น
เฮ้ยมันยังเข้าเวลาไหนไปเรียนปอเอกวะ
ไม่รู้แม่งวันวันหนึ่งเวลานอนยังไม่ค่อยจะมีเลยเขามีเวลาไปเรียนอ่ะกูงงแล้ว
คือต้องเป็นคนยังไงเนี่ย
ทั้งทำตอนเช้าเขาไปทำงานที่โรงพยาบาล
กลางคืนเขามายืนเต้นกับเรา
นี่เต้นกับเราเขาไป
คือเต้นกับเราอย่างน้อยวันนี้ก็เต้นถึง3 4 5 ทุ่มเข้าเวลาไหนไปเรียนปอเอกวะนี่คือตัวอย่างของคนที่คุณควรเอาเป็นตัวอย่าง
ใช่ถ้าคุณแบ่งเวลาเป็นอย่างเขาคุณจะไม่อยู่สภาพแบบนี้
คุณอย่าพูดอย่างนี้เขากำลังโตรอให้เด็กมันได้วางได้ลองหน่อยดิชีวิตคนเรามันมีสไตล์
ขอบคุณที่ให้โอกาสครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราจะให้คุณแน็กนะคะ ก่อนที่จะไปเดี๋ยวเราจะมอบอันนี้ไปก่อน เพื่อไปแปลงโฉมนะคะ ขอบคุณคูมะมากนะคะ เป็นกระดาษทิชชู่อ่ะพูดไปสิคะเป็นกระดาษทิชชู่อะไร
กระดาษทิชชู่เปียกว้าว
เอาดีเอาดีพี่เอาดีครับพี่
แขกรับเชิญ
เอาดีครับพี่
เหมือนมาผิดบ้านอ่ะบ้านหรือเปล่า
กำลังดีกำลังดีกำลังดีจังหวะดีไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ
โอ๊ย
ขอบคุณครับพี่
เนี่ยฮะทักทายทุกคนนะพีทอ่ะ
แล้วมึงอยาก พี่มาดิ แล้วดูนะ
เฮ้ยพวกกันพวกกัน
เอางี้แล้วกันค่ะเดี๋ยวเราจะให้โอกาสนี้ให้คุณเจมี่นะคะพาคุณแน็กและคุณพีชไปแปลงโฉมกันค่ะ
เดี๋ยวผมจัดให้เต็มที่ทุกคนรอติดตามได้เลยผมบอกเลยสไตล์วันนี้ไม่เหมือนใครเหมือนเดิมแน่นอน มา
รวมอะไรอยู่วะ
อ๋อสไตล์สไตล์
เอาไปค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวจะแวะพักชม โฆษณากันสักครู่นะคะทุกคน
อ่า อ่า
ระหว่างนี้นะคะ ระหว่างที่
อ่ะแล้วใครอยู่อ่ะ
คุณแน็กนะคะ อดีตดารา ชื่อดังของเรานะคะ ได้ไปแปลงโฉมนะคะ เดี๋ยวจะมากลับมาใน สไตล์แบบไหนนะคะหวีดีไหมคะ
เดี๋ยวทำให้เหมือนดารามากขึ้นเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเชิญไป เปลี่ยนตรงนู้นได้เลยนะคะ และระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเชิญนะคะ เป็นคุณหญิงท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งแต่ก่อนนะคะ จะบอกว่า เขาเนี่ยนะคะเคยมาทำงานที่ไทยนะคะ และปัจจุบันนะคะ ได้ผันตัวเป็นคุณหญิงเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือเป็นคนชื่อดังอะไรวะเนี่ย
เอ้ย
นี่รายการกูทำรายการอยู่มึงเดินอย่างนี้เลยเหรอ เขาได้ผันตัวเองนะคะเป็นคุณนายแล้ว เพราะว่าเหมือนเขาทำงานนะคะ เก็บหอมรอมริบเงินนะคะ แล้วก็กลายเป็นคนที่มีเงินนะคะ เป็นเศรษฐีนีของประเทศไทยท่านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะขอเชิญนะคะ ฮะ อะไรนะ เราจะขอเชิญนะคะ คุณ gamin ค่ะ ซึ่งคุณ gamin วันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
เชิญคุณร่ามนะคะ มายืนฝั่งนี้เลย เดี๋ยวเราจะได้สัมภาษณ์เศรษฐินี gamin กันนะคะ
Coming concept is nobody.
Nobody ค่ะ
Yeah.
Nobody
สวัสดีค่ะ
บอกว่า
인터뷰 한 거예요. 인 터뷰
วันนี้เราจะทำเป็นสัมภาษณ์รายการกันนะคะ
인터뷰 하 는 척.
인터 뷰. 아, 오케이.
อันนี้คือ gamin อนาคตที่รวยมากๆ
gamin 지
รวยมากๆค่ะ
부 자요, 부자.
아,
지금 부자 컨셉.
아, 오케이, 오케이. 부자 컨셉.
เป็น
아,
หลังจากที่
ภรรยาเป็นภรรยาของ CEO
เป็นภรรยา CEO ท่านหนึ่ง
대표님 와이프요. 대표님
와이프.
대표님 와이프요.
아, 대표가 누구죠?
แล้วใครคือ CEO คะ
ไม่บอกไม่เอ่ยชื่อ ยังไม่เอ่ย
아, 오케이, 오 케이, 오
몰 라 도 돼
ชื่อยังไม่
케, 오 케
요. 몰 라도
เอ่ยชื่อ
อยู่
돼요.
아, 오케이.
เมืองไทยมา10 ปีแล้ว
อยู่เมืองไทยมา 10 ปีแล้ว
태 국에 서 10년 동안 살고 있었어요.
아, gamin รวยมากๆ 오케이, 오케 이, 오케 이, 오케 이.
โอเค gamin รวยมากๆนะคะ
오케 이, 오케이. 컨셉, yeah.
เราจะสัมภาษณ์ว่าคุณ gamin ช่วงยุคที่คุณรุ่งโรจน์ได้ทำงานเยอะๆเนี่ยทำไมคุณถึงเก็บตังค์ได้ดีคะ
인기 많았을 때는 돈 어떻게 모아요?
돈이야 쓰면 다시 또 생기고. <laughs> 지금 컨셉이에요, 컨셉. 돈은 써야 해요. 돈은 써야 생기고 또 벌고 또 먹고 또 하는 거죠, 이제.
gamin บอกว่าเป็นคอนเซปต์การใช้ชีวิตของ gamin นั่นก็คือใช้เงินแล้วก็จะหาเงินได้เอง
อ๋อ
ใช้เพื่อจะได้หาได้แบบยิ่งใช้ยิ่งได้ยิ่งใช้ยิ่งได้อะ
อันนี้คอนเซ็ปต์ทุกคน
นี่คอนเซ็ปต์นะคอนเซ็ปต์อันนี้นี่นะคอนเซ็ปต์นะ
No drama.
อันนี้สัมภาษณ์อยู่นะคะ อันนี้อนาคตนะคะ แล้วรู้สึกยังไงคะกับที่ชาลีในอดีตเนี่ยที่เขาแบบเคยแบบ รุ่งโรจน์ด้วยกันมา และปัจจุบันกลายเป็นเด็กล้างบ่อปลา
찰리는 그 인기 많았을 때 있었잖아요. 그 지금은 이 상태 되어 있어서
이 상해요?
<laughs> 그 상태 별로라서 그 어떻게 생각하세요?
Sad มากๆ
แสนมาก
I want 찰리 รวยมากๆ โอ้โห sad จริง 안타깝고요.
น่าเวทนา
저도 찰리의 팬으로서 그가 항상 인기가 많고
อืม
늘 항상 쭉 잘 됐으면 좋겠고 항상 인기를 많이 차지해서 더 더 더 잘 됐으면 좋겠어요.
คือทุกตลอดเวลาคือกามินก็อยากให้ชาลีมีชีวิตที่ดีนะคะรุ่งโรจน์แต่ว่า นั่นแหละค่ะ
เคยห้ามบ้างไหมคะวันที่เขาซื้อเจ็ตสกี 20 คันเนี่ยเคยจับแขนแล้วบอกว่าอย่าทำแบบนี้เคยมีบ้างไหมคะ
돈 많이 쓰지 말라고 그 해본 적 있어요? 그 찰리한테.
Yes. 찰리는
제스키 살 때?
제트스키 자기가 좋아하는 거 있으면 사는 것 같아요. 그리고 뭐 매일 자주자주 잃어버리니까
จริงจัง
찰리 everyday ลืม if have tumbler ลืม buying too much. 일단 한 번 살 때
อันนี้แปลออกแบบได้เลยอ่ะ
Go to market and if tumbler ลืม 찰리 buying too much and 10 or 20 buying and ลืม
อ่ะอันนี้แปลให้ได้เลย
I think Charlie, please, you don't forget, don't
ลืม
don't buy.
คืออันนี้อธิบายให้ได้เลยแปลได้เลยคือแน็กเป็นคนขี้ลืมนะคะขี้ลืมมาก เวลาเขาหาอะไรไม่เจอเขาจะซื้อใหม่ แล้วก็ซื้อเยอะกว่าเดิมนะคะ ดังนั้นคือแน็กนะขับเจ็ตสกีในบ่อแล้วเขาไปจอดไว้ตรงไหนไม่รู้เขาหาเจ็ตสกีไม่เจอเขาก็เลยซื้อมาอีก 20 คัน นะคะ อันนี้เป็นปัญหาที่แบบ ในอดีตนะ
살 때도 그냥 제스키 어디 있는지 못 찾아서 그냥 다시
ไม่
살 예정이에요.
ไม่เข้าใจจริงนะ
จริงๆไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
because
20개 더 살 수 있어요.
โอ้โห 그러니까 찰리는 돈을 그 모으는 방법을 알아야 해요.
อืม
전략, save, save.
กลายเป็นว่าชาลีต้องรู้จักวิธีการเก็บเงิน
와!
หยุดก่อนนี้หยุดขายก่อนนี้เอาโต๊ะออก เอาโต๊ะออก
จะไปไม่ลา ให้อยู่ต้องยกจบแล้วนะ
โยกโยกกามินโยก เอามือปัดผมด้วยดิมือปัดผม เออ เอาหยุดหยุดเพลงวันนี้หยุดเพลงวันนี้ หยุดเพลง อันนี้คือคุณชาลีที่ได้รับการปรับโฉมจากคุณเจมี่ เอาเชิญค่ะ ชาลีโฉมใหม่ค่ะ
ฮะ
ขอบคุณเจมมี่มากเลยนะครับ ที่ทำให้ชีวิตของผมได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกทีหนึ่ง
บอกแล้วสีสันสดใสดูดีมีสกุลขึ้นมาทันทีเลยนะแต่ที่แตะเป็นนัดเดียว บอกแล้วโอ้โห
อันนี้พูดตรงนะ ก่อนหน้านี้ก็ดีนะ
ลุง
เอาเชิญคุณไปนั่งเลยค่ะ คุณนั่งค่ะ
ได้ฮะ
นั่งสัมภาษณ์สักครู่นะคะ คุณเจมี่นั่งด้วยค่ะ นั่งนั่งเลยนั่งเลย
ระหว่างนี้เพื่อนๆไปกดกระดาษคุมมาเอาเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าช่วงรายการแล้วนะคะ
ไม่น่าต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะคะคูมะมากๆนะคะ ที่สามารถแปลงโฉมให้คุณแน็กนะคะ
ครับ
ได้เป็นกลับมาในยุครุ่งโรจน์อีกครั้ง
덕분에 지금 멋있게
너무 귀여워요. 미치겠어요. 귀여워 죽겠어 요.
ว้ายกามินบอกว่าน่ารักจะบ้าแล้วแบบ
โอ้น่ารัก
เออ
น่ารักจะบ้า
น่ารักจะบ้าแล้ว
น่ารักจะบ้านี่คือกัดฟันหรือเปล่า
아니 터질 것 같아요.
แต่ว่าอันนี้เหมือนจะปีออกมา
มันจะปีตรงไหน มีส่วนไหนที่ดูจะปี ไม่มี
ไม่มี
없는데 없다고요.
ถ้ามีไอ้ง่ามสามง่ามให้กูถือก็เหมือนไอ้ที่โผล่มาจากน้ำอ่ะ
อาควาแมนเหรอ
นี่ไงไอแลนเตียนไอแลนเตียนไง
อ่า
อาควาแมน
โอ้โห
เอ้าพี่คุณเจมส์จีค่ะช่วยอธิบายสไตล์การแต่งตัวระดับโลกนี้ทีค่ะ
ผมเนี่ยด้วยความที่ว่า
เออ
อยากให้แน็กเนี่ย อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินการงานมันต้องแสดงออกทางสี
สีเขียว
ผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะสีอะไร มันตรงกับความชุ่มชื่นอุดมสมบูรณ์
สีเขียว
ผมก็เลยเลือกสีเขียว
สีเขียวเหนียวซับเหรอคะ
ถูกต้องครับผม
โอ้ my god
อันนี้คือตามสูตรแฟชั่นเลยนะที่ผมคิดมาและเตรียมมาและเรียนมา ผมก็เลยบอกอ่ะแน็กช่วงนี้ อาจจะตกอับหรืออาจจะต้องการสิ่งที่ชูความมีค่าขึ้นมา ก็เลยเอาสีทองที่ผมเองก็ใส่ ก็เอาไปสานต่อให้กับชาลีในวันนี้ก็เลยกลายเป็นเหลืองโทนเขียวนั่นเองครับ
ครับ
อ๋อ
เป็นทองเขียวนะครับ
คุณนึกว่าพรีเซนเตอร์อะไร
อะไร
เฮ้ยพูดไม่ได้อีเด็กอีก
พูดนิดเดียวเขาจับไม่ทันอยู่แล้ว
นี่แหละ
แบบลายพร้อย
นี่คือดีไซน์
อ๋อลายเสื้อลายพลอย
ดีไซน์มันคิดมาเยอะไงเนี่ยนี่ก็เป็นหนึ่งในเด็กที่ผมปรับโฉมนะ
เดี๋ยวผมโฟกัสเดี๋ยวผมจะเปิดโรงเรียนสอนเต้นสอนการแสดงนะคุณต้องมาเป็นคุณครูด้วยนะ
คุณครูครับ
เพราะว่าคุณมีประสบการณ์โดยตรงผมก็มีประสบการณ์เพื่อนๆเตรียมส่งลูกมาเรียนเลย
จริงปะเนี่ย
พูดจริงพูดจริง
ถ้าฉันมีลูกฉันส่งมาก่อนเลยพี่พีท
หา
ส่งลูกมาเรียน acting กับ
acting dance
ส่งไปสมัครล่วงหน้าได้เลย
gamin เนี่ยจะเป็นอยู่แผนกสอนเต้นคุมสอนเต้น เราจะได้คนเกาหลีมาสอนพวกคุณเต้นจริงๆเคป๊อปบัลเล่อะไรเงี้ย ส่วนพี่เตรียมส่งลูกมาเรียนการแสดง
ดูหน้า gamin ก่อนดิ
เฮ้ยเปิดจริงนะเว้ย แล้วผมรับประกันเลย
เอาไหนทำหน้าทำหน้าขอดนตรีเศร้าๆหน่อยเดี๋ยวแน็กจะทำหน้าเศร้าให้ดู
ลูกคุณเตรียมเป็นดารากันได้เลยนี่
แน็กเร็ว
เศร้าแต่หล่อนะเว้ยมึงพูดได้ครบด้วยเศร้าแต่หล่อ
เศร้าตลอดเศร้าตลอด
เศร้าแต่หล่อเหรอทำได้
หล่อหล่อ
อะไรอ่ะ
อะไรของมึงเนี่ยเบสเนี่ยคือไม่ผมจะบอกผมจะเปิดจริงนะครับนี่สโลแกนของผม ส่งลูกมาเรียนกับผมครับ ประสบการณ์ผมมากมาย แล้วมันจะขึ้นหนังอะไรที่เล่นมากมาย เราต้องทำไงรู้ป่ะวันแรก เราต้องหลอกคนดูให้สมัครเรียนกันให้เยอะที่สุด
หลังจากนั้น
แต่สิ่งไม่หลังจากนั้นสิ่งที่เราจะทำคือเราจะตั้งใจสอนให้ดีที่สุด สุดท้ายอยู่ที่ความสามารถของลูกๆพวกคุณ ที่ตัวคุณเองที่จะได้นำไปใช้มากน้อยแค่ไหน
เมื่อคืนไม่ได้นอนใช่ไหมเลยฟุ้งซ่านอ่ะ
ใช่
ช็อต feel
เมื่อคืนนอนกี่โมง
เฮ้ยเศร้าเหมือนนะ
หวานทันนะเว้ยมีคนบอกว่าลูกฉันจะปกติไหม เรามีครูหลายคนไม่ต้องห่วง เราจะมีโรงเรียนผมนี่จะพิเศษกว่าที่อื่น ผมจะสอนการร้องเพลงยอดแย่ก็มีโซนนั้นเบสจะเป็นคุณครู สอนการแสดงสุดแย่ก็เบสเป็นคุณครู ส่วนโซนสอน
ไม่มีคนสมัคร
ร้องเพลงดี
เนี่ยยอดแย่เนี่ย
มีสอนบริหารโรงพยาบาลด้วย
เออไม่มีไอเบสถามว่ามีดีอะไรไม่มี เออแล้วเบสมันก็ถามผมแบบโคตรน่าสงสารนะพี่ มันถามว่าพี่ปั้นผมให้เป็นพระเอกได้ไหมผมบอกว่ามึงต้องไม่หน้าตาดีมาก่อน เฮ้ยผมพูดจริง ผมเชื่อ
คุณค่าตรงนี้เลยเหรอ
ผมเปิดอ่ะมีคนสมัครเป็นร้อยคนแน่นอนพี่พีทว่าไหมเพราะว่าผมสอนจริงแล้วผมก็จะมีคุณครูที่มีบงมีไฟอะไรมาสอน แต่ว่าผมเนี่ยจะเป็นคนที่คอยนั่งดูลูกพวกคุณว่าถ้าใครมีศักยภาพโดดเด่นขึ้นมา เรามีทีมพร้อมถ่ายงานพร้อมเล่นแสดงอะไร เราจะสอนให้เด็กถือกล้องถ่ายกันเอง
อยากไปบอกว่า อยากไปนี่สร้างความหวังให้พี่ปู
ไม่เมื่อกี้บอกว่าเราจะมีคุณครูที่มีใบอะไร
ฮะ
คุณครูที่จะมี
ใบรับรองแพทย์
ใบรับรองแพทย์
เออ
ไม่รู้ว่าไม่ไปจบมึงไปรับรองแพทย์
ใบรับรองแพ
เอามาจากไหนเกษมราช
จริงนี่สิ่งที่โรงเรียนผม
คนไข้ดี
ผมจะตั้งโรงเรียนแบบที่อื่นไม่ทำนะที่อื่นเวลาเด็กเรียนแล้วเด็กเบื่อทำไงคุณครูก็ให้เด็กฝึกไป ผมจะเอาที่ว่าถ้าเด็กๆชั่วโมงเบื่อปุ๊บอะผมจะบอกพ่อแม่ตรงเลยว่าถ้าลูกคุณไม่ชอบ แต่ให้มันครบชั่วโมง ผมจะพาเด็กไปสอนพายเรือแทน
ส่งไปอยู่พี่แซม
ไม่ผมจะพาเด็กไปสอนพายเรือไปขี่เจ็ตสกีแทนใครที่แบบเบื่อการแสดงพอมาเรียนปุ๊บคุณรู้สึกไม่ใช่
แน่นอนโรงเรียนที่กิจกรรมเยอะเนี่ย
นี่พูดตรงๆนะ มึงอย่าเปิดโรงเรียนสอนการแสดงมึงเปิดเข้าค่ายเถอะเด็กๆก็จะมาดูเหมาะกับเรามาก
เอาผมพูดจริงจริงไหมพี่พีทถ้าสมมติเด็กเรียนแล้วมัน5 ชั่วโมงมันไม่ได้จริงอ่ะเหลือชั่วโมงเราไม่ให้ทิ้งเราพาเด็กไปเผื่อเล่นน้ำเล่นอะไรสนุกกว่าแต่เราคิดรวมในชั่วโมงนั้นไป
คนที่ไปคนแรกน่าจะเป็นคุณครูมากกว่า
สนุกสนุกจริง ๆ เราไม่ฝืนให้เด็กนั่งเรียนใครง่วงผมทำเตียงนอนให้เด็กแม่งหลับเลย
นี่การแสดงเต้นบุคลิกภาพมาหมด
ใช่แล้วนี่เด็กๆไม่ได้เรียนการแสดงเดียว คุณจะได้เห็นแก๊งเด็ก7-8 ขวบ แต่ถือไมค์ถือบูมถือกล้องแล้วฝึกถ่ายกันเอง
งั้นส่งลูกเจ๊ปูก่อนคนแรก
สอน production ด้วย
โรงเรียนผมครบทุกสิ่งทุกอย่าง
สมัครก่อนเลย
ไม่เอาลูกคุณผมไม่รับ ลูกเจ๊ปูเราตัดก่อนเลยไม่รับ
ไม่แล้วตอนนี้ทุกคนถามว่ามีเวลาเหรอ
มีก็ผมเปิดปุ๊บผมจะทุ่มเทกับสิ่งนั้นให้ได้มากที่สุด
มีครู gamin ด้วยไหมคะ
มีครู gamin อยู่แผนกสอนเต้น
สอนเต้น
แต่ต้องบอกดักไว้ก่อนไม่ได้ห่วงนะครับ แต่อาจจะไม่ได้รับผู้ชายนะครับไม่งั้นคือหนุ่มๆสูงอายุมากันเต็มแน่เลย ต้องบอกว่าคือ
เด็กอายุไม่เกินเท่านี้
ก็คือรับเป็นเด็กๆกับสอนเด็กง่าย
ผู้ ปกครองมาเพียบเลย
ผู้ปกครองมาผู้ปกครองมาอยากดูคุณครูผู้ปกครองมาเราทำที่รอให้เต็มมากมาย
ผู้ปกครองมาได้เพราะเดี๋ยวโฟกัสจะเปิดร้านกาแฟ
การเปิดร้านกาแฟพี่เปิดร้านส้มตำ
พี่วางตู้รับบริจาค
นี่เจ๊เปิดร้านสระใด คุณพ่อคุณแม่เด็กอะที่มันรอก็ต้องมาสระใดจริงมาก
ได้อย่างนี้เลย
เฮ้ย
ได้นะคะย่อมเยา
เจ๊เปิด car care นะล้างรถด้วย
ล้างรถล้างรถนี่เราโซนนักเก๋ดูแลนักเก๋ก็ชอบล้างรถ
ครอบครัว เปิดเวิร์กค่ะ
จริงครบเลย
พี่แซมเปิดโซนอะไร
พี่แซนเหรอ
พี่แซมทำเล็บทำเล็บ
เกษตรการเกษตรเขาการเกษตร
โซนพี่แซมการเกษตร แต่เราจะอาจให้โซนพี่แซมอยู่หลังๆห่างๆหน่อย
ทำไมอ่ะ
เยาวชน
เด็กเยอะ เฮ้ยผมทำจริงนะเนี่ย คือมีความสุขอะทำเลย อย่าลืมมาเดี๋ยวเตรียมเดี๋ยววันไหนเปิดให้เสร็จก่อนพร้อม
ภายในปีนี้ภายในปีนี้
ภายในปีนี้เลย
ปีนี้อีกแล้ว
ภายในเร็วๆนี้เลย
เพราะเขาบอก2 เดือนสร้างเสร็จเขาคุยกันแล้วคนนี้แผนจริง
ผมเนี่ยทำ
ทำจริงทำจริง
ปั๊บเสร็จ
โรงเรียนการแสดงสอนอะไรเนี่ยเขาทำจริงแล้วเขามี connection อยู่แล้วทำเป็นซีรีส์เป็นตอนเป็นบทละครเลย
เราไม่หลอกแบบว่าที่อื่นทีหลอกว่าแบบมาแล้วคุณจะได้ไปนู่นเรามีทีมขายให้จริงแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดทำไม
อะไรวะเนี่ยท่านขุนท่านขุนแล้วมาเป็นชินจังด้วยอ่ะ
ท่านขุนชินจัง
เฮ้ย เฮ้ยคนชอบคนชอบ
หมีชอบไหมหมีเนี่ยชอบไหม ชอบไหม
ทำไมมีคำว่าเสียเจมส์โผล่เข้ามาอย่างนี้ด้วย นี่ผู้ใหญ่บ้าน
ใครที่อยากได้ชัดจริงจู
ขอบอกตัวกำนันได้ไหมคะ
ชุดจริงจัง
อ๋อ
กำนัน
กำนันพีท
ได้
เออ ผู้ใหญ่บ้านกับกำนันคุยกัน
อันนี้เป็นนักท่องเที่ยวเพิ่งเดินมา เที่ยวหมู่บ้าน
เฮ้ย you are like Thailand very much Thailand very good very good
ต้องบอกว่าผ้าเขาใส่สบายมาก
นักท่องเที่ยวเดินมา
นักท่องเที่ยวเดินมาเจอกำนันทักทายเป็นภาษาอังกฤษผสม เป็นอังกฤษแบบ
Hey yo
Yo
What's the man
What's the main time
What's the man อยู่ไหน
เอาวดี
ลังสิตที่ไหนลักซี่
ลักซี่
Yes อ้าว what you wear look so cute what is this
Yes เสื้อผ้าไหมฝรั่งเศสกางเกงอยุธยา
Where are you
อิตาลีไม่ใช่ฝรั่งเศส
What village are you กำนัน
อิตาลี
อิตาลี
อยุธยา
อิตาลีอยุธยา
แก้วน้ำ200
เออ
รองเท้าอะไร
ร้อย
160
159 บาท
ไม่แล้วหนีบไปด้วย อันนี้คือหนีบเป็นอันนี้เป็นแบบ character เลย
โอ้ you sell ของเยอะมาก เยอะมากมาก ว้าวโหเป็นนายแบบได้เลยเนี่ย
เน็บเอวเน็บ
เจมส์เดี๋ยวขอเดียวหน่อย